ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมก็กลับมาอยู่กับกระผมนายหมอร็อกเกอร์จากรายการ Game Review Thailand นะครับผมนะแล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกมที่มีชื่อว่า A Good Husband นะครับผมซึ่งแปลเป็นไทยว่า สามีที่ดีหรือไม่ก็แบบว่าสามีภรรยาที่ดีต่อกันอะไรทำนองเนี้ยนะฮะก็ อย่างที่เห็นนะว่าเสียงผมอาจจะแปลกๆไปนะก็เพราะว่าช่วงนี้เป็นหวัดนะครับผม ก็มันช่วงนี้นะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะก็ต้องดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ นะฮะคือว่าช่วงนี้นะก็ไม่นานๆทีได้ cast เกมนะผมก็กลัวว่ามันจะห่างหายกันไปนานนะเพราะนานๆทีก็จะได้ cast บางนานๆทีก็จะได้อัพคลิปบ้างอะไรทำนองนี้นะผมก็ไม่อยากให้มันแบบ ปล่อยทิ้งไว้นานๆนะไม่งั้นเดี๋ยว channel มันจะร้างจนได้นะครับผมก็ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยจะมีอะไรจะ cast อีกนะอันนั้นก็มีเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับส่วน เรื่องเกม Missionary 2 The World in Flame นะก็ต้องขอเลื่อนการ cast ไปอีกแบบไม่มีกำหนดนะผมก็ไม่รู้นะว่า วันไหนจะได้ cast ต่อนะเพราะช่วงนี้จะไม่มีเวลามา cast เกมแบบ ฟอร์มยักษ์เกมที่แบบต้องใช้ทั้งสมองใช้ทักษะใช้ทั้ง อะไรต่างๆมากมายนะซึ่งเกมนั้นก็เป็นเกมที่แบบว่าต้องใช้เวลาในการเล่นสูงนะครับผมก็ ต้องหาเวลาว่างนะฮะก็ที่จะมา cast เกมแนวนี้นะครับก็ถ้าช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรจะ cast ผมก็อาจจะหาเกมเก่าๆมา cast นะผมอาจจะเป็นเกมที่ผม cast มาได้สัก 2-3 part แล้วยังไม่จบอะไรนะอาจจะมีต่ออะไรพวกนี้นะผมก็อาจจะหยิบเกมเก่าๆนะมา cast ก็เป็นได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นความคิดนะฮะอาจจะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้ก็แล้วแต่นะฮะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยนะครับเราพูดพร่ำทำเพลงกันมานานแล้วนะครับผมไป please pay to start yeah let's go นะครับ โอเคครับโอ้มาตอนแรกก็ มันมีกระตุกหน่อยนะครับผม เอาละครับตอนนี้เราก็ปรับโฟกัสกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้ก็หายกระตุกแล้วนะครับ นี่เป็นบ้านของเราใช่ไหมครับเนี่ยโอ้เป็นบ้านนะฮะหลังหนึ่งนะครับผมโอ้โหต้นไม้แม่งเป็นสี่เหลี่ยมไมน์คราฟชัดๆเลยแบบเนี้ย โอ้โหแล้วตัวคนมันก็สี่เหลี่ยมนะฮะชัดเลยครับไอ้เหี้ยมาจากไมน์คราฟแน่นอนครับเอ๊ะ ไหนเข้าไปในบ้านสิเมียอยู่ไหนอ่ะเมียจ๋าเมียอยู่ไหนจ๋า เมียอยู่ไหนจ๋าเมียจ๋า <laughs> What is that? Just look อะไรทำงานเหรอ โห เย็ดอะไรครับ ทำอะไรเฮ้ยเราได้คะแนน25คะแนนอ๋อ เราอาจจะทำงานบ้านแล้วเราก็สามารถได้เฮ้ยวันนี้จะเมียจ๋าเป็นไงบ้างจ๊ะ อะไร อย่าบังฉันกำลังดูทีวีอยู่ อ๋อโทษจ้ะเมียจ๋าพอดีว่า พี่ อะไรโอ้ไวน์พี่หิวมากเลยขอดื่มไวน์ก่อนนะจ๊ะ ดื่มสิ ดื่มสิ Go to อะไรเอ้ยจะใช้อะไรตอนนี้เนี่ยโอ้โหเพิ่งกลับมาจากทำงานเหนื่อยๆนะเข้าใจปะอ่ะ Get out of the way ทำไมต้องพูดอย่างนั้นนะฮะทำไมถึงต้องไล่ฉันด้วยนะโอ้โหฉันอุตส่าห์มา เฮ้ยจริงๆเลยเดี๋ยวเมียจ๋า เฮ้ยมาหลังบ้านก็ได้วะ เฮ้ยมีอะไรน่า ลองนะลองเล่นดูบ้างสิมี อะไรครับ ทำอะไรครับอ๋อล้างจาน เย็ดล้างจานแล้วได้ บวก25คะแนน โอ้โหเยี่ยมเลยดินเนอร์เย็ดทำอาหารโอ้ <laughs> เดี๋ยวการทำอาหารมันสุดยอดมากเลยนะ <laughs> คือ ฉันเอาอาหารมาเสิร์ฟแล้ว แดกหน่อยจ้ะ อะไร อะไรบนอะไร บนอะไรครับ อะไร วัดทีวีกับภรรยาของคุณทำไมแม่ง-1วะ Get out จากอยากอยู่คนเดียวก็อยู่ไปกูไม่ว่าก็ได้ โอเค โอเคจะไม่ยุ่งแล้วนะเมียจ๋าไปก่อนนะจ๊ะ ทำงานบ้านแล้วกู เราเป็น อะไรดูดฝุ่นเยสบวก100เราเป็นสามีที่ดีของภรรยาเราก็ต้องทำงานบ้านนะให้ภรรยานั่งดูทีวีไปนะอย่างสบายใจเฉิบนะครับผมส่วนเราก็ต้องมาทำการบ้านนะทำงานบ้านให้เสร็จนะครับผมให้ เพื่อที่เมียจะได้ชื่นชมเราสักทีเป็นไงบ้างจ๊ะเมียจ๋า กูไปทำอะไรมึงโกรธครับ กูไปทำอะไรมึงโกรธครับมึงด่ากูอีกแล้ว โอ้ตายข้างนอกมีอะไรให้ทำบ้างเนี่ย อะไรเครื่องตัดหญ้า โอ้ เอ๊ มีงานทำแล้วอย่าหาว่ากูไม่ทำงานนะกูก็ทำงานเป็นเหมือนกันนะ อะไรอ่ะโอ้สลิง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  เย็ดเค ตัดไม้ได้ไหมเนี่ยใช้มือตัดแม่งเลย <laughs> ไม่ครับโอ้โห มันเมนแล้วเนี่ยมันเมนบ่เฮ้ยเราได้คะแนน230มาแล้วต้องให้ภรรยาเราชื่นอกชื่นใจนะผม เป็นไงบ้าง เอ้ย มีถังขยะมันก็ต้องมีขยะให้เราทิ้งใช่ป่ะ ใช่ไหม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 เอ้ยสวัสดีเพื่อน I watching that asshole ว้าวมึงด่ากูยังกับไม่ใช่ ผัวเมียกันเลยนะมึงด่ากูเป็นใครเนี่ย ด่ากูจะกับคนจรจัด อ่ะ นี่ไงว่าแล้วมันต้องมีขยะให้ทิ้ง นะนี่คืองานของเราครับ ต่อวันนะวันวันหนึ่งเราไม่ต้องทำอะไรครับเราเป็นทาสรับใช้ให้เมียนะครับผมเอาขยะวางแม่งเลย asshole asshole ทิ้งขยะบึ๊บ คะแนน303แล้ว มีชั้นบนด้วย ข้างบนมี สำรวจที่ห้องก่อนห้องน้ำครับ เอาฝาชักโครกขึ้นนะครับผมเพื่อเป็น ความสะอาดนะครับผมโอ้โหกระจกมันช่างโอ้โห มันจ้าเสียเหลือเกิน สุดยอด เป็นกระจกที่แบบว่านะ ก็แบบแต่นี่ห้องนอนนะครับผม ห้อง อะไร อิสกัน อิสกัน เฮ้ยมีปืนไว้หัวนอนด้วยโอ้โหเตรียมฆ่าภรรยาไว้อย่างดีเลยนะ เฮ้ยเดี๋ยวกูหยิบปืนได้นะสัตว์นี่หยิบมาแล้วยิงหัวแม่งเลย เดี๋ยวนะมีงานอะไรทำอีก โอเคพอใจยังเฮ้ย S โฮ S โฮโฮห้องโฮมเองมึง เดี๋ยวนะดูทีวีกับ ให้ฉันอยู่คนเดียวโอเคตามบายเลยกูไม่ยุ่งกับมึงละ มึงจะทำอะไรมึงก็ทำไปนั่งทีวีอย่างเดียว นะ ต้องทำให้ภรรยาชื่นใจ นะทำงานบ้านสักหน่อยเว้ย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย นี่มึงดูกูดิกูทำงานอยู่นะมึงเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมกูทำงานอยู่ อ้าวโชว์เลยทำงานโชว์เลยเป็นไงฮะฮะเป็นไงฮะนี่ดูดแม่งเลยทั้งตัวเนี่ย Get out Get out of the way โอเคกูไม่ยุ่งกับมึงแล้วอ้าวดูทีวีแม่งเลยเหี้ย ตาย โอ้ถ้ามีภรรยา ตะกี้2 ปีที่แล้ว เอ้า ภรรยาก็ด่าเรา What why what get let up that dumb topic โอ้อะไรอ่ะ นี่คือโอ้โหเมื่อ2 ปีที่แล้ว โอ้โหเรายังโดนเคยโดนด่าด้วย โอ้โหแสดงว่าโดนเมียด่าทุกปีทุกไม่ใช่ทุกปีทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้โห เฮ้ย6 เดือนที่แล้วเป็นยังไงบ้างจ๊ะ อ้าว แม่งจะไม่ให้กูไปหาขับรถไปหาเพื่อนไปเยี่ยมเพื่อนไปเที่ยวกับเพื่อนเลย โอ้มึงห้ามกูทุกอย่างเลยใช่ไหมเนี่ย อะไรวะ เอาวะ <laughs> ด่ากูอีกอะ โอ้ตายชีวิตน้อยชีวิตมึง ฉันสงสารนายมากเลยอ่ะนายเป็น1 ปีที่แล้ว ไหนดูสิเหตุการณ์วันนั้น This story is stupid no one want to hear อ๋อเป็นเรื่องที่แบบ ที่ไม่อยากมีใครอยากฟังสักเท่าไหร่ โอเค โอเค let's go เอามีขยะอะ โอเค สำรวจมาให้หมด มีงานอะไรก็ทำหมดนะครับโอ้แต้มจะ500แล้วมึงใจดีกับกูบ้าง ใจดีกับผมบ้างได้ไหม โอเค กูไปทำให้มึงโกรธตอนไหนวะ โอ้ อะไรอะไรก็กู ผิดทุกอย่างใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวข้างบนเรา เสร็จหมดยังเนี่ย ห้องน้ำโอเค เฮ้ยอะไร 3 มัน3 เดือนที่แล้วมีอะไรกัน วะ What is that? What? มันอะไรครับ มันมีอารยธรรมอะไรกันบนเตียงเหรอครับ คือแบบ ชัดเลย เห็นจะจะคาตาโอ้โหเล่นท่ายากซะด้วย เล่นท่ายากซะด้วยโอ้โหไม่ไหวแล้วอ้าวจับปืนได้มึงเสร็จกูมึงเสร็จกู มึงนะมีชูนะเดี๋ยวนี้มึงหัดและล่าสัตว์แย่ตัวไหนแถมเป็นตัวชัดโชคคนในยำแม่งเป็นคนดีๆไม่ชอบมึงชอบไปเป็นสัตว์เดรัจฉานอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม คุณคิดยังไงอะไรครับอะไรมึงมีข้อแก้ตัวอะไรครับฮะข้อแก้ตัวอะไร What do you think พูดอ้าวยังจะไล่กูอีกเหรอมึงเห็นเนี่ยปืนนะมึงไม่ใช่อะไรนะเนี่ยปืนนะเนี่ย ปืนจิ้ม อะไรจะเคาะจะหาโทรหาตำรวจเหรอมึงแน่ใจนะ คุณอย่าทำให้ฉันกลัวเลยไหมโอ้นี่กูจะฆ่ามึงนะเนี่ย พี่ได้โปรดจะฆ่าฉันฉันขอโทษมึงขอโทษแล้วมันหายไหมฮะมึงทำอย่างเงี้ย fuck you ฉันไม่รักกู ไม่รักใช่ปะไม่รักพูดดีๆนะพูดดีกูดีๆ กูให้โอกาสพูดใหม่พูดดีๆพูดมาพูด ไม่พูดด้วยไม่พูดด้วย เอาไงเอาไงฮะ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  Fuck you very much and see you next time. เอาละครับ สุดท้ายเราก็ติดคุก <laughs> ช่างเป็นสมชื่อว่าอะไรนะครับกับA Good Husband เนี่ยก็คือแบบว่าเป็นสามีที่ดีต่อภรรยานะแต่ภรรยาดีต่อคุณหรือเปล่านะเราทำดีกับภรรยาสักเท่าไหนแต่ทำไมภรรยาของเราถึงทำตัวแบบนี้ ถึงทำเราเหมือนอย่างกับว่าเราไม่มีตัวตนทำเหมือนว่าเราไม่ใช่สามีของเขาทำเหมือนว่าเราเป็นทาสเราเป็นคนรับใช้ เราไม่มีเราคือไม่มีความรักต่อกัน คือเราจะได้เห็นเลยนะฮะว่าผู้ชายคนนี้นะฮะเขามีความทุกข์ กับภรรยาเขามากแค่ไหนนะฮะเพราะทุกปีทุกปีทุกปีภรรยาเขา จะด่าเขาจะใช้เขาจะกดขี่เขาทุกครั้ง อย่างที่เราได้เห็นนะฮะในภาพเลยนะว่า แต่ก่อนนะเขารู้สึกยังไงบ้างแต่ละที่แต่ละที่นะอย่างที่ผมอย่างที่มันมีให้เห็นนะฮะเป็นภาพตัวอย่างเลยนะครับผมว่า ความจริงแล้วมันเป็นยังไง ที่เราฆ่าภรรยาตัวเองไม่ใช่เพราะว่าเราฆ่าเพื่อความสนุกเพื่อความ เพื่อที่จะแบบ อะไรอะไรยังไงนะแต่ว่า มันเป็นความเก็บกดครับ คือพอเรารู้เรื่องทุกอย่างว่า แฟนเราไปมีชู้ ถ้าเป็นคุณคุณจะยอมได้ไหมแล้วทีนี้ภรรยาของคุณก็มาทำตัวแบบเนี้ย แล้วก็ไม่มีชู้ แล้วก็ไม่ได้รักเรา ทำจนเขาว่าเราไม่มีตัวตนแบบเนี้ยแล้วคุณจะไปยอมได้ไหม มิน่าล่ะ ถึงได้มีปืนเอาไว้เนี่ยที่เราต้องหยิบปืนขึ้นมาเพื่อที่จะสั่งสอนเธอ ที่เธอไปทำตัวแบบนี้ เธอทำตัวไร้สาระเธอเป็นคนที่แบบ ไม่ดีต่อสามีตัวเองนะ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเธอเป็นคนที่ตอแหลและลักษณะเย่ตอแหลแต่ไม่เธอจะโจกกระยำเดี๋ยวส้มตำไปที่โอปิเจอาจารย์หน้าบาเป็นคนที่เก็บใจได้ไปกินได้ยากจบปากกระตุ้มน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 มโอ้โหไอ้ควายไม่ดูหนังหน้าตัวเองเลยนะก็ที่มันจะมาเป็นมาใช้คนอื่นเนี่ยโอ้โหมึงเห็นว่ากูเป็นใครเนี่ยฮะกูเห็นว่ากูไม่มีตัวตนเลยใช่ไหมเนี่ยมึงจะมาด่ากูมึงจะมาใช้กูอย่างเงี้ยเออแล้วที่กูฆ่ามันไปเนี่ยกูคุ้มมากเลยนะกูขอบอกตรงนะถึงแม้ว่ากูต้องติดคุกแต่มันก็คุ้มมากเลยนะที่เรา ได้ทำในสิ่งที่เราต้องการ ก็เหมือนเป็นการชำระแค้นนะฮะผมใน เรื่องนี้นะก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะที่ติดตามรายที่ติดตาม game นี้นะครับผมอาจจะสะเทือนใจนิดหน่อยนะสำหรับ คู่สามีภรรยาที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะผมก็ต้องขออภัยด้วยนะที่อาจจะรุนแรงไปหน่อยนะแต่ว่า ก็มันเป็นก็สามารถสื่อความหมายได้หลายอย่างนะสำหรับเกมนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะก็สวัสดีครับ